พุทโธพุทโธมันก็จริงอยู่พุทโธเนี่ยมันมัน คนเราเนี่ยมันจะเอาพุทโธอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ มันต้องดูจริตนิสัยของตัวเอง แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันสร้างมาไม่เหมือนกัน ทุกคนจะได้พุทโธตรัสรู้มันก็ไม่ใช่ นะ พุทโธก็แปลผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธก็แปลว่าพุทธเจ้า นะคนไม่มีหลักมีเกณฑ์ไม่มีที่ยึด เหนี่ยวนะนะ ท่านให้เอาพระพุทธเจ้า มาเป็นสิริมงคลเป็นที่ยึดนะ ถ้ามันจิตกิเลสมันมากนะ มันชุกชนมันดื้อมันด้าน เราก็หาวิธีอื่น นะนะมันไม่ได้ละจะเอาพุทโธนี่ เออบางท่านบางองค์ก็เอาบริกรรมมาตาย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 เนี่ย ก็ได้ทางตายก็มีนะ เออบางท่านบางองค์ถึงเวลา วันโกนไปโกนผมออกมาตกลงไปใส่ดินเอออันนี้มันเป็นธาตุดิน ไม่จีรังท้าวันอะไรเป็นของสกปรกหรือทางว่าผมมันอยู่บนหัวเราเนี่ย เออสะอาดสะอ้านแล้วว่านะนอนหาหมอนดีๆมาหนุนให้มัน ผ้าปกหมอนดีๆมาหนุนให้มันมาปูให้มันนี่ นะนะหัวเรานั่นนะ แต่ว่าขี้เหี่ยขี้ไคลน้ำมันมันไหลออกมาเลี้ยงเส้นผมนั่นนะ เออมันมากขนาดไหน ขนาดว่ามือซาซานี่จกเข้าเข้าไปเข้าติดมือมือไปลูบหัวปั๊บทีเดียวนะมันไม่ติดอ่ะ นี่แหละ มันก็เหมือนพระเณรเรานี่แหละ ไปบิณฑบาตทุกวันนี้ มันภาวนายาก เออมันติดเครื่องผูกพัน มันติดเสน่ห์ เออบางคนถ้าทายจะโยมจะมาเสบาทเนี่ยเขาก็ลูบหัวซะก่อนกว่าเขาติดมือเนี่ย เมื่อได้กินเหี่ยกินไข่ของพวกโยมเนี่ยมันก็เลยภาวนายากนะ บางทีแต่เป็นผู้สาวมามันก็คิดส่องไปเอ้ยคนนั้นมาเสบาทหรือเปล่าเนาะวันนี้มันป่านนะ เออถ้าเราเห็นคนนั้นมาใส่บาตรมันก็กินข้าวบ่อร่อยละนี่มันเป็นอย่างนั้น เออมันเป็นอย่างนั้นนะนี่ ขี้เหี่ยขี้ไข่ของกันเนี่ยไม่ใช่ของง่ายๆนะ เออ นี่แหละมันใช้เป็นเหมือนกับยาเสพติดนั่นแหละ นี่มันพาภาวนากันยาก เนี่ยเราก็ว่ามันดิบมันดีซะ เออบอกคนมันก็ไม่เอา บอกแท้มันก็ไม่เอา มันก็ว่ามันสวยมันงามเอาก็ไปดัดแปลงออกมา นี่แหละ สั่งทรงนั่นทรงนี่ เข้าร้านเสริมสวยบ้างก็ของเน่าของเหม็นเลย นะเราก็พิจารณาดู บางคนพิจารณาเรื่องเส้นผมเนี่ย ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ หาคนเราเนี่ยจิตใจของเรามันต้องหาเสียกหลายๆเส้นมาผูกมามัด มันดื้อมันด้านนะ หรือว่าเราจะเข้ามาในวัดนี่ก็เหมือนกันเนี่ย สำนึกถามตัวเองซะก่อน เออ พอเดี๋ยวจะเดินเดินเข้าประตูมาเนี่ยเราไปอะไร นี่ เออหูเรามันก็ยังไม่สะอาดเว้ย ตาเราก็ไม่สะอาดใจเราก็ยังไม่สะอาดปากเราก็ยังไม่สะอาด มือเราก็ยังไม่สะอาดขาเราก็ไม่สะอาด เอาไปฝากไว้ถังขยะหน้าวัดซะก่อนอย่าเอาเข้ามานะเอาฝากไว้ซะก่อนเวลาเรากลับออกไปเราค่อยเราเอากลับบ้านนะ แต่ถ้าเอาเข้ามาในวัดแต่มันยุ่ง มันจะมาแปดเปี้ยนพระเนน นะแปดเปี้ยนพระเนน นั่นแหละมาเผยแพร่พระเนนเนี่ยเขาจะตายอยู่แล้วเราจะมาเพิ่มอีกนะ มันก็ไปเลยที่ไปยกกันยกใหญ่ นี่ มันว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เออเหมือนกับรุ่งขาวหงขาวมาอยู่ในวัดอย่างนี้แหละเหมือนกับเราบวชแล้วเป็นนักบวชแล้ว เออถ้ามานอนอยู่ในวัดเนี่ยย่างเข้ามาอยู่ในวัดแต่วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ตามเหมือนกับนักบวช พระเขาทำยังไง กินมื้อเดียว เออ เราทำได้ไหม ภาชนะเดียวเราทำได้ไหม นี่มันไม่ได้ เออ นั่นแหละมันกลัวปากกลัวท้องเนี่ยกลัวมันจะตายนะมันก็ต้องเอา นะ เราเลี้ยงดูปูเสียมันไม่รู้ว่ากี่ปีกี่ชาติมาแล้วทนุถนอมมันเนี่ย เออ เวลามันจะเอาเรามันไม่ฟังหรอก นะ มันไม่ฟัง มีแต่มันจะฟันเอาฟันเอาฟันเอาเนี่ยพอวิ่งฟันเข้ามาก็เลยวิ่งหาที่พึ่งที่แบบนี้ เอ้ยเจ็บดังเดี๋ยวก็เจ็บทวารหนักเจ็บทวารเบาไปแล้วบาดเนี่ยหมออยู่ที่ไหนจะมาแย่มารักษานั่นน่ะ เออวิ่งหาละนั่น โรคภัยไข้เจ็บบางที เขาว่า เออครูบาอาจารย์สอนว่าสูบบุหรี่มันจะเป็นมะเร็งกินปอดกินแปดอย่างนี้ดูใจมันแซงเราในในใจนะ นั่นแหละไม่เอา เออไม่ยอม เพราะว่ามันรู้อำนาจมันมันเอาชนะใจมันไม่ได้มันก็ต้องเอา อ่าแต่เรื่องของตัวเองนี่นะเวลามันเกิดโรคเกิดภัยมาเออช่วยด้วยช่วยด้วยหมอเออ ยาตรงไหนตรงไหนเนี่ยเออพวกนี้จะไปช่วยมันแต่มันตายจะได้พูดได้เกิดเออเออตกนรกแปดหมื่นปีค่อยขึ้นมาได้ แล้วก็จมลงไปอีกแปดหมื่นปีเนี่ย ให้เป็นอย่างนั้นนะ อืม ก็ต้องหายาพวกนี้ นั่นแหละเหมือนกับทั้งโลกเขานี่ เป็นรัฐบาลหรือเป็นอะไรก็ตามเป็นราชการก็ตามเนี่ยเขาก็มาอ้อนวอน ให้พระสงฆ์ เผยแพร่ช่วยโรคเอดส์นะเผยแพร่ช่วยยาบ้าเออ เออมันไม่มีเว้ย มันจะไปทำอย่างไรพระมันก็ตายแล้ว เห็นไหมดีไม่ดีมันก็จะไปก่อน ฆราวาสก็เท่านั้นนะเรียกเอดเอดเอดนะ แต่ว่ามันสิ่งที่มันป้องกันไว้อยู่พระเนี่ย มียาป้องกันอยู่ แต่ยารักษาไม่มี นะ ยาป้องกัน เออ หลวงพ่อหลวงพี่ ผมจะไปหาผู้หญิงคนนั้น เออดีไหมเออดีถ้ามันมาถามเนี่ย นี่แล้วก็ว่ายาป้องกันมาว่าไม่ดีหรอก อันนี้มันไปมันไม่บอกเลยเนี่ย บอกว่าถ้ามันมาถามมาว่าให้มันตายจะได้พูดได้เกิดแซงมันไปเลย ตัวนี้ นะ ก็ยาบ้ามันก็ได้แหละ เออจะไปช่วยมัน เออแช่งมันไปเลยให้มันแผ่นดินมันสูง โยมมองกันได้ไหม นี่รับตาดูซะก่อน รับตา อย่ามองหน้ากันมันไม่ดี มีดังสว่างจะแวะเหมือนกันนะ นั่นแหละ เรามีตามีหูมีปาก มีลิ้นมีอวัยวะครบถ้วน และพยายามที่ สิ่งใดที่เป็นมงคลสิ่งใดที่เป็นสิริมงคล เราจะนั่งก็ให้นั่งเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล เราจะเดินก็ให้เดินเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะ นั่งก็เป็นสิริมงคล นะว่ายืนเดินนั่งนอนให้เป็นสิริมงคลตลอด ตาเนี่ยพยายามรักษาไว้ สิ่งที่สกปรกที่เน่าๆไม่เหม็นเนี่ยจะไปดูมัน นะให้ดูเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล แต่ถ้าดูไม่เป็นนี่เออ นะมันจะร้อน แต่ถ้าเรามีปัญญาดีแล้วดูไปมันก็ได้ธรรมะธรรมโมที่มาสอนตัวเองนะนะ เหมือนกับที่เราดูนั่นแหละดูละครบ้างดูโทรทัศน์บ้างดูหนังสือพิมพ์บ้างนะนะ ถ้าดูเป็นมันก็ได้กำลังขึ้นมานะนะถ้าเราดูเป็นถ้าดูไม่เป็นมาก็เจอก็จะไปเปิดหนังสือพิมพ์ไปหาดูเออนั่นแหละ ที่เขาลงหนังสืออะไรที่เอาปิดหูปิดตาไปนั่นนะมันชอบเลยนะพลิกแล้วพลิกเล่าพลิกแล้วพลิกเล่านะ เออหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวมันดูไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่หนมันยังไม่เบียดไม่ไม่ไม่นายนะ นะนั่นแหละ ถ้าไปดูที่ว่าสมัยแต่ก่อนก็ยิ่งทำไรก็เสพสมไม่เป็นสมนั่นนะอ่านแล้วอ่านเล่าวัดไปเรียนอยู่นั่นแหละ นี่จึงว่านักปฏิบัติครูบาอาจารย์ที่สำนักตั้งเดิมนี่ท่านมาให้ดูหนังสือพิมพ์นั่น ปฏิทินจะไปติดไว้ในวัดนี่รูปดาราเรอท่านไม่มีหรอก มันจะเกิดความกำหนัด เออแต่แต่มันไม่มีมันก็ยังมันยังปรุงยังแต่งอยู่ ถ้าจะมีหนังสือปฏิทินนี่ก็มีทัศกุลในหลวงเพราะบันเอี้ยไม่ถึง มันมีอำนาจอยู่นะนอกนั้นนะห้าม นี่นะ นี่แหละ หลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ที่นักปฏิบัติเรา อันนี้มันโอ้เออถ้ามันปล่อยไปตามเรื่องตามรามเอาแหละ นะ เออวันนั้นเราก็ไม่เข้าใจหรอก ที่พระราชการพระลาบวช เออเขาจะไปประทับตาไปอะไรที่เจ้าคณะจังอำเภอเขา เออนี่แหละอ้าวต่อไปก็จะไปกันสององค์ เออ นี่แหละ ไปลาอุปชาอ้าวองค์ที่สามโผล่มาจากไหนไม่รู้นะ เออก็จะไปกับเขาอีกแหละเออเห็นหรอ เขาจะไปลาอุปชาตายโหงตายหาใครยังจะไปกับเขาอยู่นะเออกรรมของคนเนาะนี่เห็นหรอ เออพอได้ยินเขาว่าเขาจะลาไปตายยังสะดุกเพลิดเพลินจะไปโตเองไข้จะตายยังจะดิ้นไปอยู่ในเออก็แปลกนี่นะ เออนี่นะ แต่เขาก็ว่ามันพวกที่จะไปเขาไม่รู้ว่าวัดป่าอยู่ตรงไหน คนเราดิถ้าไปทางไหนมันเอาปากไปด้วยเนี่ยมันไม่หลงหรอกเห็นหมด ถ้าเอาปากไปด้วย แต่ถ้ามันไปทางไหนมันไม่เอาปากไปด้วยเนี่ยบอกว่าตาย ข้าวก็ไม่ได้กิน นี่ นั่นแหละ ก็ดูที่สิ่งที่มันอยู่ในในกันมันเรายังไปมองไปเห็นด้วย เออ นั่นแหละเขาปกปิดมาแต่วันเกิดพ้น ยังยังไปดูอยู่นะนะ เขาอาบน้ำในห้องน้ำเหมือนจังไปส่องอยู่นะนะ เออ ดูสิแต่ตั้งเท่าเราก็ไปเกิดอยู่นั่น ไม่เบียดไม่หน่าย ถ้าสบายจะบวชปฏิบัติหาทางพ้นทุกข์มันนะ เห็นเขานุ่ง เออสั้นๆมานี่ก็เอาละ เออ หรือว่า นุ่งกระโปรงนุ่งผ้าถุงนั่นนะผ่าหน้าผ่าหลังนั่นนะ พวกใจอดใจอยากนั่นนะ เออพวกที่มันคลั่งมันหิวมันเอาเราที่แบบนี้ มองหน้ามองหลังแบบนี้ กลืนน้ำลายเคียกเคียกเคียกมันจะเออน่าสงสารเนอะ เออที่แต่ของนอกของไม่ได้ตาย เห็นนะ แต่ว่าเราจะประมาทนะของพวกนี้ประมาทก็ไม่ได้ เออก็ดูดูสิ พวกกรุงเทพนี่แหละที่เข้ามาน่ะ เออ ผู้ชายคนที่ดำๆสูงๆผมยาวหน่อยนั่น จะขาวไปแล้วนั่นไม่ใช่ย่อยๆนั่นน่ะ เป็นมหาปรริญญาเก้านั่นน่ะ แล้วก็เป็นเจ้าคุณอีกด้วย เออ นะปรริญญาเก้านั่นหมดแล้วนั่น เออขนาดผู้หญิงอุปยอนอุปถากเนี่ยดึงออกมาฟาดอะไรนั่นนะเออสมน้ำหน้ามัน <laughs> เออที่แรกเราก็ว่าจะเอาใหญ่อยู่หรอกเออ เออคุณอธิษฐานกันเลยว่าเจ้าคุณนั่น เออก็ ประโยคนั่นโอ้เป็นเจ้าคุณนั่นเออก็เลยเอาพอกลางๆมันด้วยจะฟาดมันแรงๆมันด้วย นี่แหละ เออนี่แหละอินยังก็ตามเถอะเออมันก็ยังเก่านั่นแหละ มันก็เหมือนกับพวกพระเราทุกวันนี่แหละ เวลาเขาจะไปทัวร์ไปเที่ยวอินเดียเหอก็จะไปนั่นนะ เออหาค่ารถค่าลาหาค่าเชียงบินไป เออไปประเทศอินเดียไปบ้านเกิดเมืองพ่อเมืองแม่เนี่ยมันก็ไปไม่รู้กี่องค์กี่ท่านได้เลยไม่เห็นมันไปได้อะไรนะพระอรหันต์ก็ไม่ได้โสดามันก็ไม่ได้ เออดีบดีซึกไปตั้งมาเยอะแยะแล้วนี่นะ นั่นแหละ นี่ไปเนี่ยนะแต่ว่าเราพิจารณาดูว่าพวกนี้มันอยู่เมืองไทยเมืองไทยเป็นเมืองสะอาด นะมีส้วมซึมถ่ายกับถ่ายที่ไม่ ในส้วมซึมไม่สกปรกไม่เหม็นอันพวกแขกเนี่ยมัน เวลามันถ่ายตามถนนเลี่ยราดไปโอ้ยไปดูเถอะ เออ นะมันผินหน้าออกมาถนนนะมันก็ฝัดพัดไปแล้วบางทีก็คุยกันใส่สบายเนี่ยนะ เออก็ถือว่ามันอยู่เมืองไทยไม่ได้ดมขี้แล้วก็ไปดมขี้แขก มันก็แค่นั้นแหละ เออแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่ ต้นโพ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นะ ใบโพหล่นมาอ้าวเก็บปั๊บ มาถึงเมืองไทยมาขายแล้ว บางคนจะร่ำรวยมันนะ นี่ถ้าเราว่าพิจารณาอยู่ก็ไม่อื่นไกลหรอกต้นโพกับโพที่ปากที่ทำสามสิบเจ็ดกายานุปัสสนาไล่ไปดูสิในหลักธรรมนั่นมันก็อยู่นี่แหละว่าอยู่ไกล เออ รอยพระพุทธบาทมันก็อยู่กับเรานี่แหละโยนกะก็อยู่ในกายเรานี่แหละ แม่น้ำนมทาก็อยู่แม่น้ำใจนี่แหละ มันไม่อยู่ที่ไหน เอออยู่บนเขาคิชฌกูฏเนี่ยมันก็อยู่บนหัวเรานี่แหละมันอยู่ในตัวของเราหมดเนี่ย เออขันธ์ห้าเนี่ยมันอยู่ในนี่หมดมันไม่อยู่ที่อื่น อันนั้นมันหินเขาแกะสลักเป็นที่สักการะบูชาพระความเลื่อมใส พระพุทธเจ้า นะ บางทีเราไปมันโง่มันหลงไปกับซี่บัดนี่ สื่อทองเปลวไปก็ไปปีจักอธิษฐานอะไรก็ไม่รู้ เออมันกะไปไหว้ มีสตางค์มาก็ไปโยนลงเงินเราหามาแทบล้มแทบตายเลยนะ ยังไปโยนลง แต่ นี่แหละมันหลงนี่แหละมันหลงมันงมงาย ไอ้พิจารณาเข้าสิเรามันเดินไปหาความตายทุกวันทุกวันนี่ไม่กลัวหรือ วันนี้ก็ตายไปหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย เออนั่นก็คืนนี้มันก็ตายไปเรื่อยๆ เออหันใจเข้ามันก็ตายหันใจออกมันก็ตายนี่ เราจะเอาอะไรจะไปรอวันพรุ่งนี้วันนี้มันไปได้ยังไงนี่พยายาม ดูนะ เราจะว่าเราหนุ่มนั้นเราสวยนะมันไม่ได้หรอกไม่สวยอะไรหรอก เออเหม็นจะตาย เออ นั่นนะสกปรกก็สกปรกซะด้วย อันนั้นมันของที่มันไม่เน่าไม่เหม็นอะไรมากบไว้เฉยๆหรอกนี่แหละมันเห็น ถ้ามันเห็นธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมเห็นในกายของเราเนี่ย เอออย่างเราเกิดแก่เจ็บตายหรือเราเกิดขึ้นมาแล้วก็มีโรคมีภัยมาบังเบียดทุกข์ยากลำบากแล้วก็เป็นไข้หวัดแล้วก็เป็น ฤทธิ์ดวงอ่าจมูกแล้วก็เป็นฤทธิ์ดวงทวารแล้วก็เจ็บหลังเจ็บเอวเนี่ยนะ เออแล้วก็พิจารณาอันนี้เป็นของธรรมชาติ อ่าไม่ใช่ทุกข์เท่าไหร่หรอก ของนิดหน่อยนะ เราย้อนหลังไปนี่ ถ้ามีพระพุทธเจ้าจริงนี่ เราเกิดแล้วแก่แล้วก็ตายมากี่ชาติกี่ภพเราไปอยู่ที่ไหน เออพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละองค์ละองค์เราไปอยู่ที่ไหนไม่ได้ฟังเทศเลย นะเราก็ย้อนไปดูสิเราโอ้เราไม่ใช่จะย่อยเลย นะ แม้แต่ว่ายุคแผ่นดินเราอยู่ทุกวันนี้นะ เราพิจารณายังไม่รู้เลยนี่ นะเราจะพิสูจน์ว่าเออในแผ่นดินไทยเราเนี่ย ซากสลักหักพังมีเจดีย์บ้างมีซากวิหารบ้าง หรือมีซากไดโนเสาร์ตายอยู่ตาม กระดูกเห็นซากกระดูกอยู่ตามเขาตาม ดอยอย่างนี้ ก็ไปพิสูจน์กันเท่านั้นปีเท่านี้ปีก็ว่าไปไปรู้เรื่องอะไรยังไง อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็พิจารณาดูนะ แล้วบนที่พวกก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยมันคนเผ่าไหนสร้างขึ้นมา แล้วคนเผ่านั้นมันเป็นไหนนี่ถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นมามันก็ต้องมีญาติโกโหติกา พูดต่อๆกันมานี่ อย่างศาสนาพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยมันก็มีตำรับตำราพูดต่อกันมาอยู่ ซื่อก็รู้จักซื่อพ่อก็รู้จักซื่อแม่ก็รู้จักซื่อเมียก็รู้จักซื่อลูกก็รู้จักนะ นี่มันมาหายไปไหนอันที่มันเกิดมานี่มันเป็นยังไง นี่เราก็วิเคราะห์ดูที่นักปฏิบัตินะ ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีอะไรเหลือเลย นับแต่จากนั่นมาน่ะนะ สี่ล้านปี นี่สี่ล้านปี นี่ ของธรรมชาติ เขาสมมติขึ้นว่าเป็นดาวพระเคราะห์ นะ มันวนเวียนไปทำอายุไขของมันลงมาเสียดโลก ไฟไหม้ มันร้อน นะ มันร้อน ถึงว่าพวกไดโนเสาร์มันเกิดอยู่ในพื้นโลกอันนี้มันไปไหนไม่ได้มันตายมันไม่มีที่จะพึ่ง นี่ นี่ของธรรมชาติ ในครั้งที่หนึ่ง ผ่านมาแล้วสี่ล้านปี แล้วครั้งที่สอง ถ้ามันเกิดจริงๆอ่ะสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี่ลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่มันแรงหรอกครั้งที่สองนี่ เห็นนะผู้มีอายุยังน้อยก็คอยดู มันจะร้อนขนาดไหน เราก็หาที่พึ่งอยู่ ตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญภาวนานั่งสมาธิเข้าไป ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาก็หอแวบไปเลยไม่ต้องไปอยู่อย่างแถวนี้ นี่ พยายามรักษารักษาจิตรักษาใจของตัวเอง ต่อสู้นะ เรื่องอุปสรรคเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ของน้อยๆนะ พยายามรักษาจิตรักษาใจเตรียมตัวไว้ บางทีมันของพวกนี้มันเราอยู่กับโลก เกิดมีการมีงานขึ้นไป แขกคู่มาในการในงานเนี่ยนะถ้าเราเผลอเราประมาทมาเนี่ย คนมันมากหน้าหลายตาไม่รู้ว่ามาจาก หมู่บ้านไหนอำเภอไหนตำบลไหนจังหวัดไหนนี่บางที พระพวกเราก็เหมือนกันนะ ตั้งอกตั้งใจภาวนามาตลอดไตรมาสสามเดือนแล้วเนี่ย เราทดลองดูก็ได้มันจะอยู่ยงคงกระพันไหม อ่านะธุดงค์ข้อวัดเราก็เอาไป เต็มที่แล้วเดินจงกรมก็เต็มที่นั่งสมาธิภาวนาก็เต็มที่ บาทนี้เขาจะมาทดลองนะ นั่นแหละเขาจะมาทดลอง ถึงเทศกาลมาเขาจะมาทดลองดูเราจะอยู่ยงคงกระพันไหม เออพอมาเห็นว่าเออพอไปมองหน้าเขาเออตายแล้วเว้ยคราวนี้ฮะ อันนี้มันก็บอกว่าเราไม่มีอะไรในพรรษานี่เราไม่ได้อะไร ถ้ามองเขาเห็นเป็นเปรตเป็นผีเป็นอสุภะอสุภังเป็นโครงกระดูกไปเออ บอกว่าเราใส่ได้นี่นะ นี่เราก็ทดลองดูของพวกนี้ไม่ทดลองมันก็ไม่ได้ เราไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ยเหมือนกับพวกชาวบ้านนี่แหละ เออ พวกชาวบ้านเขาบวชเข้ามาเนี่ยเขาดิ้นรนอนตการเขาอยากสึกนี่นะ เออร้องห่มร้องไห้บางทีไม่กินข้าวเลยเนี่ยเขาอยากสึก เออสึกออกไปละโตก็นึกว่ามันจะได้ลูกได้เมียมันก็ไม่เอาอีกแหละ เอออยู่นั่นแหละท่านโทษนั่นน่ะเออ เออก็แปลกนี่นั่นแหละ นี่ คือมันไปอยู่ในป่าในเขามันไม่เคยเห็นผู้หญิง จะไปอยู่ตามที่นี่ก็ตามมันก็ต้องมีคน ขึ้นลาบก็มีเสาเขาก็มีอีเกาะโมเซอร์ขมุตายา เออนั่นแหละไทยน้อยไทยใหญ่มันมีหมด นั่นแหละแต่เราไปเห็นสภาพอย่างนั้นมันก็ไม่มีความกำหนัดยินดีอะไรหรอก มันมาข้ามันก็มีก็ไม่มาก นะ พอมาลงมาพื้นราบบาทนี่ที่เจริญเจริญเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างโหมันเหมือนกับเทวดามันนะ นี่มันเป็นอย่างนั้น ถ้าเห็นบ่อยๆไปแล้วก็ชินไปแหละ นี่เหมือนเขาว่าเห็นหน้าบ่อยๆมันก็รำคาญบ่เห็นหน้านานก็คิดถึงเนี่ย โบราณเขาว่านะ นี่แหละ เดี๋ยวเขามันหลงมันหลงตรงนี้แหละต้องให้ระวัง นานเข้านานเข้านานเข้าไปไปอยู่เป็นธรรมดาธรรมดา เลยไม่เอาเลย นะจนตายก็มีนะ นี่แหละ ถ้าเราไปเห็นใหม่ๆนี่โอ้โห เออรู้สึกว่าสวยงาม เออนะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างกินได้หมดเวลาเขาไปถ่ายก็จะกินได้นะ นะทุกอย่างเลยนะไม่มีความขยะแขยงหรอก เออก็ดูดูสิดูดูที่เอ็น ที่เขาไปส่งไปบิณฑบาตทุกวันอันสองตัวนั่น เออ นั่นแหละวันไหนวันนั้นมันก็ไป เวลาเขากลับมามันก็วิ่งแข่งรถอยู่งั้น เออพอไปเห็นตัวเมียนี่เออท่านบอกเอาลิ้นไปเลียรวบรวบรวบนะโอ้ย กินข้าวลงเลย เออคนมันก็จะเหมือนกันในหลวงพ่อ เออนี่สัตว์นะ นี่แหละ เราก็เป็นสัตว์เหมือนกันนะเขาสมมติขึ้นมาเฉยๆหรอก สัตว์สองขา นี่สัตว์สองขานี่บางแห่งมันก็ มากบางทีมันก็ไม่มากนะนะ อย่างหมานี่บางทีมันก็ปีละครั้งควายก็ปีละครั้ง นี่ นั่นนะมีลูกมีเต้านะนะ คนนี่มันก็เบียนกับ กับเป็ดกับไก่ นี่มัน เข้าจำพวกเดียวกัน มันเป็นหมู่ของใครของมันอยู่แต่มันแยกประเภทอย่างอีแรกอีแรกนี่นี่ก็ปีละครั้งนั่นน่ะมันมีลูกมีครอบครัวมัน มีลูกมีเต้าคนหนึ่งมีอยู่ทุกระยะเหมือนกับเป็ดเหมือนกับไก่ ไม่เรียก นั่นนะ ไม่เรียกปีเรียกเดือนเอาอะไรตลอดกลางคืนกลางวันมีทุกคนทุกแห่งดูสิ นี่นี่มนุษย์แต่ว่าไปสมมติตัวเอง ว่าเป็นมนุษย์ที่สูงสุดเป็นผู้มีปัญญาอย่างง่วนอย่างนี้ว่าไปละ ที่แท้ก็เป็นทาสเป็นขี้ข้าเขาเหมือนกันนั่นแหละ